ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ Scale Gail in Blog กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปหาทำของเกลซึ่งเป็นสิ่งที่เกลไม่เคยทำมาก่อนเลยแม้ว่าเราเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่านางมีมานานแล้วนะจ๊ะ อยากรู้ว่าคืออะไรก็ต้องไปดูกันเลย ช่วงหาทำในวันนี้นะคะ ก็คือการอยากจะย้อมผมเองที่บ้านค่ะย้อมสีผม แต่ฉันไม่เคยทำเลยแก เออก็ไม่รู้ว่าจะยากจะง่ายหรืออะไรยังไงนะคะ แต่อ่านรีวิวมาแล้วแหละว่าต้องเป็นตัวนี้แบรนด์นี้เท่านั้นที่จะทำให้ผมของเราเนี่ยเออเปล่งประกายแบบธรรมชาตินะ เราก็เลือกเป็น natural look มาเลยค่ะ ก็ไม่ได้อยากจะให้สีผมมันโดดไปจากเดิมมาก เราก็เลยเอ๊ะเราจะใช้สีอะไรดีนะคะ เรามีวิธีมาดูกัน ซึ่งแก้วนะคะก็เลือกแบรนด์ที่จะมาทำสีในวันนี้ ก็คือแบรนด์ลิเซ่นั่นเองนะคะ นางเป็น Creamy Bubble Color นะ แบบเป็นโฟมเปลี่ยนสีผม เออ แต่ก่อนที่เราจะเลือกว่าเฮ้ยฉันจะใช้สีอะไรดีนะคะ แล้วก็จะมานี่ก่อนเลยนะคะ เขามี วี อาร์ ในการเลือกสีผมด้วย ขั้นตอนก็ไม่ยากเลยจ้า ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปหน้าตัวเองตอนนี้ อ่า
คือเกลก็จะทำการถ่ายรูปบนหน้าเว็บแบบนี้เลยนะคะ ง่ายมาก
พอเราได้รูปนี้แล้วนะคะ เราก็ จะทำการเลือกสีผมค่ะ สีที่เกลอยากจะทำในวันนี้นะ ก็จะเป็น natural look แบบน้ำตาลธรรมชาติ อุ๊ยฉันชอบสี milktea brown มาก ๆ เลย เออปัง ปังหลายสีเลยนะคะ ซึ่งสีอันนี้เนี่ย เราก็ขอแล้วดีกว่า เราขอเป็นตัวนี้เลย นี่ก็คือลีเซ่โฟมครีมเปลี่ยนสีผมสี milktea brown นะจ๊ะ ก็คือเป็นน้ำตาลชานมไข่มุกใดๆเหมือนที่เราชอบกินนั่นเองแกมก็จะแบบมีความประกายน้ำตาลเป็นธรรมชาตินะ ซึ่งก่อนที่เกลจะมาถ่ายคลิปเนี่ยก็ได้ทำการ วี อาร์ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์เขามีอะไรกันบ้าง
อุปกรณ์ที่เขาให้มาในหนึ่งกล่องเนี่ยก็ครบครันมากๆเลยนะคะ เราแทบไม่ต้องหาเพิ่มเลย ครบจบในกล่องเดียวสามารถทำสีผมได้แล้ว
แล้วก็ไม่รอช้าแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นทำสีผมกันเล
ขั้นตอนแรกนะคะ
ย
เราก็จะเทเจ้าขวดเบอร์หนึ่งเนี่ยลงไปในขวดเบอร์สองค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันโดยการคว่ำขวดขึ้นลงช้าๆ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นฝาสำหรับทำโฟมแบบนี้จ้า จากนั้นก็มาใส่ถุงมือและคลุมผ้าให้เรียบร้อยนะคะ กันเลอะจ้าทุกคน อ่ะ ไปค่ะ เราก็จะเริ่มบีบโฟมออกมาแบบนี้บีบง่ายมาก โฟมเยอะสุด อ่า เกลก็จะเริ่มค่อยๆไล่จากโคนผมก่อนนะคะ โดยการบีบโฟมเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วเลยค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าเนื้อโฟมเขาเนี่ยเยอะหนานุ่มมากๆเลยนะจ๊ะ คือไอตัวที่มันหนานุ่มและเข้มข้นนันเนี้ยเนี่ย มันจะทำให้สีผมของเราติดทนยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ แล้วแบบระหว่างทำที่เกลชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีกลิ่นฉุนเลยนะคะ สามารถแบบทำสีผมได้สบายไม่รู้สึกว่าแสบจมูกใดๆเลย อ่ะไปจ้ะเราก็จะเริ่มละเลงละเลงทั่วหัวแบบนี้นะคะ บีบน้องโฟมออกมาค่ะทุกคน แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วหนังศีรษะเลยตั้งแต่โคนจรดปลายนะคะ ให้มันเท่าๆกันเด้อ เอาจริงๆเกลว่ามันทำง่ายมากเลยอะตอบโจทย์สำหรับใครที่แบบ อาจจะเคยทำสีผมแบบธรรมดามาแล้วสีมันไม่สม่ำเสมอกันก็อยากจะให้มาลองตัวนี้นะคะ ดีมากเลิศ เมื่อเราชโลมโฟมทั่วผมแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะทิ้งน้องเขาไว้นะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง และหลังจากนั้นเราก็จะไปล้างออกค่ะ
อ่ะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างออกกัน
หลังจากล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ทรีทเมนต์แบบล้างออกเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมค่ะ ทำให้ผมของเกลเนี่ยกลับมานุ่มสลวยได้หวีง่ายแม้ใช้นิ้วสางเด้อ
หลังจากที่เราเป่าผมมานะคะ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยสีผมเกลอ่ะมันมีความเป็นแบบน้ำตาลอ่อนๆนะคะเดี๋ยวส่องกับไฟดู เห็นไหม เฮ้ยสีสวยมากแล้วอยากจะบอกว่ามันทำง่ายมากๆเลยทุกคนสำหรับโฟมครีมเปลี่ยนสีผมนะของลิเซ่นะคะ ซึ่งใครที่แบบทำไม่เป็นแบบเกลเนี่ยหรือแบบเป็นมือสมัครเล่นมือใหม่เพิ่งลองทำครั้งแรกก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ คือดีมากๆเลยและที่สำคัญชอบที่ทำเสร็จแล้วผมเนี่ยมีความนุ่มๆมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปให้ดูกันนะคะว่าทำสีผมใหม่แล้ว แต่งตัวยังไงถ่ายรูปยังไงถึงจะเข้ากับสีผมนี้นะ natural ธรรมชาติลุคมากๆเลย สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็ไปตามกันได้เลยจ้า เน้นย้ำอีกทีนะคะว่าสีนี้คือสี milktea brown นะของลิเซ่ตัวนี้เลยนะจ๊ะโฟมครีมเปลี่ยนสีผมที่แบบมันเปลี่ยนง่ายมากแกเออแล้วเห็นไหมว่าได้สีนี้มาเลยจ้าวันนี้นะคะเกียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่รีวิวนะวันนี้นะคะบ๊ายบาย